สวัสดีครับ ผมดามอันลัวนะครับ วันนี้เป็นการตกกระพงในรอบหลายปีของผมเลย นะแต่ก็ผมจะตกแค่ช่วงน้ำเช้า แล้วเดี๋ยวช่วงหลังจากที่น้ำเดือนหมดแล้วนะฮะ ก็จะให้ น้องๆเขาตกเล่นกัน ก็ น้องๆบอกว่าให้จั่วน้ำเช้าให้ได้เยอะก่อน ก็เป็นปัญหาหนักเนาะ อากาศมันเย็น ส่วนน้ำเช้าที่ใช้ก็นี่ครับ เน้นโหดไว้ก่อนนิดนึง ก็เป็นคันอินสติงครับ นี่ วันนี้อยู่ที่เวทสิบยี่สิบนะฮะ สาย พี อี ก็เป็น พี อี หนึ่ง กิฟผมใช้เบอร์ศูนย์นะ กิฟใช้เบอร์ศูนย์ เอาชัวร์ แล้วก็เซตปลา อย่างน้ำเช้าเตรียมรอไว้แล้ว ใช้สลับสองคันสแปร์ไว้ครับ นี่ นี่ก็เป็นฟิตแมนเจ็ดหกสองครับ พี่ก็ ฟิตแมนเจ็ดหกสองคู่กันสลับกันเผื่อไม่ทัน ตอนนี้ก็ช่วงน้ำเช้านะฮะสองคนกับ น้องหนึ่ง ก็เดี๋ยวดูกันว่าผลงานจะเป็นยังไง สู้ ก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะฮะ นี่ก็เตรียมเตรียมกันแล้ว ผมก็เลือกมาก่อนเลย ซิงค์ นะฮะ หัวจิกเจ็ดกรัม ลุ้นกัน อากาศเย็นๆอย่างนี้น่ากลัวเหมือนกันนะ
สี่สามสองหนึ่งไป
ระวังลงตัวที่สองไปแล้ว อันนี้ท้ายบ่อมาหาที่ลงเงียบๆหน่อย ลงตกแล้ว
เห็นง่วงวะ
ระวังระวังระวังใจเป็นใหญ่เดี๋ยวหลุดเท้านะจะหนูช่วย
ไม่เป็นไรครับ
โอเคค่ะโอเคระวัง
เย็นๆ
ค่ะกลางโฮ สวัสดีค่ะน้องแอดน่าล่ะ
กดก่อนก็ได้
อันนี้ น่าล่ะวันนี้
ก็เมื่อเช้านะตรงที่เรา ตั้งเป้าไว้ที่แรกตรงนู้นน่ะไม่มีขึ้นเลย เห็นขึ้นตรงกลางบ่อ เลยวิ่งมาจวดได้ตัวหนึ่ง ก็ก็ยังรอดไปตัวนะ ก็ปลาขึ้นทั่วบ่อนะแต่ว่าจับจุดกันไม่ได้เลยครับมันไม่มีจุดไหนที่ขึ้นแบบเยอะๆเลย ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมคิดว่าอีกสักห้าทีนะเกินไม่เกินนี้ก็ จะเปลี่ยนเวทเป็นอ่อนลงไล่เก็บแล้ว ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณสักสิบนาทีนะฮะเงียบทั่วบ่อแล้ว จะเริ่มหางานเก็บกันแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วก็ให้น้องออยจัดการต่อในงานเก็บไป เดี๋ยวลองนะฮะลองไล่หัวจิกให้มันเล็กลงก่อน ดูที่เป็นไง ตอนนี้ผมก็เริ่มมาที่
อันนี้
ตัวใหม่ครับหัวจิก Headshot Bullet เริ่มที่สามกรัมก่อนเนาะ
เดี๋ยวปนิน
เขาให้ไหมคะ
ให้ให้ให้
<laughs>
เจอที่งานขายอุปกรณ์วันสุดท้ายอ่ะที่ผมถามว่าสมเดย์มาไหมอ่ะจำได้ป่ะแต่จำไม่ได้มั้ง
อ๋อ น่าจะจำไม่ได้ค่ะ
ก็เนี่ยไปซื้อที่งานอะไร
อ๋อ นี่เมื่อกี้นี้นะเขาก็ได้กระดี่แต่
อ๋อ
กี้นี่ ได้กระพงไปตัวหนึ่งใช้กระดี่ Angel Buffet
ครับ สองตัวแล้วสีเนี่ย
เขาก็เลยพากันเปลี่ยนตามน้ำหมดเลยตอนนี้
สองตัวแล้ว
โอ้
หล่อเลยครับหล่อเลย
<laughs> ว้าต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตา
ก็ดีของของให้มา
หนูหนูช้อนให้
ได้ไหมครับ
ได้สิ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 
มองไม่เห็น
sorry ฮะ โอ๊ะ มันไม่เข้าอ่ะ โอ
หลุดเลย
้
หลุดแล้วเนี่ย หลุดพอดี
<laughs> นี่นะเปลี่ยนสีก็ดีอะ <laughs> โอ้ยเมื่อกี้นี้ แบตแบตหมดพอดีตอนได้ช็อต
สุดยอดครับกัดกระดี่แอนเจิล
ยกกระดี่ Angel Buffet นะคะทุกคน ดูสิ แต่เขาก็ได้กระดี่กันไปเยอะแล้วนะ วันนี้ใช้คันอะไรเอ่ย
Instinct
Instinct ตัวนี้หกสิบสี่นะคะทุกคน
หกสิบสี่
ยกกระดี่มันไหม
มันกระพือเลย สุดจัด
เห็นว่าเพิ่งเปลี่ยนเหยื่อด้วยนะเนี่ย เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อเป็นไม้ ตีไปไม้ไม้แรกเลยใช่ไหม
ใช่
เขาได้ก่อนเราได้ยังไงเนี่ย ไป
เปล่า เปล่า
โทษนะคะพี่
ของใหญ่เหรอ อย่าย่อนอย่าย่อน
โทษนะคะ
ม้วนไว้ม้วนไว้ตึงไว้
โทษนะคะพี่ มีปรากฏไม่ปรากฏได้วยเหรอคะ
ปรากฏไหม มีปรากฏมีหลายตัวเลย
โอ้ ไปไหนแล้ว แต่มันไม่กระโดดอ่ะ <laughs> ขอโทษค่ะ
ตึงไว้ตึงๆตั้งคันไว้ ไม่โดดเลยไม่แน่นะเนี่ย
ปรากฏเหรอ กระพง
คงเล็กคงเล็ก
โอ้
ระวังครับติด
อุ้ยไม่ดื้อจังเลย
โอ้โห หน้าหลุดชิบหายเลย
อุ้ยได้แล้วกว่าจะได้ หนูก็ตัวแรกเหมือนกันนะพี่ <laughs> ขอบคุณค่ะ
น้ำเช้ากู
ก็ได้อยู่อะ
ตัวเขาโคตรใหญ่ตัวเขาโคตรใหญ่ตัวเขาโคตรใหญ่